นะพระพุทธเจ้าสละจึง ดับได้ ถ้าหาหาเพื่อให้มันพอแล้วให้มันสุขนี่ รู้สึกว่าคงจะยากอยู่นะสำหรับความเพียงพอต่อกิเลสมนุษย์นั่น นะ ไม่ใช่แต่ทุกคนหรอกเราเหมือนกันถ้าเรามีความอยากคงจะไม่พอสำหรับชีวิตนี้ แต่ถ้าเรารู้จักพอเราจะรู้ว่าเราสมบูรณ์เต็มที่แล้วสำหรับจิตใจ นะ แต่ตราบใดที่ยังมีความอยากเราคิดว่าชีวิตนี้คงไม่พอเป็นหรอก แต่วันไหนที่เรารู้จักพอเราจะรู้ว่าชีวิตนี้มันเหลือล้นแล้วสำหรับ การกระทำที่เป็นอย่างนี้ นะเพราะนั้นก็ ละได้ก็ละวางได้ก็วาง ดูได้ก็ดูใช้ปัญญาคิดได้ก็คิดอย่าไปคิดในเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่อง ตายไปฉันจะไปไหนเอา จะมาถามเลย ทำดีหรือทำชั่วนะ กฎแห่งกรรมยุติธรรมอยู่เสมอ ไม่ว่าจะบุญใดๆที่เราเคยทำกรรมใดๆที่เราเคยก่อ ไม่ต้องร้องขอเมื่อถึงเวลามันก็จะมาหาเราเองไม่ต้องมาถามหลวงพ่อหรอกว่าตายแล้วฉันไปไหนหรือวิญญาณไปไหนเขาไปอยู่ไหน ก็ไปอยู่ที่เขาสร้างของเขาไว้ คนเราจะดีจะชั่วมันอยู่ที่ตัวเราทำจะสูงจะต่ำมันอยู่ที่เราทำตัว นะอาตมาก็พยายามจะพูดอ้อมๆอยู่เสมอว่าชีวิตนี้ถ้าไม่ได้ ห่มผ้ากาสาวพัส อย่าว่าแต่อย่างนี้เลย อีกหลายๆเรื่องก็อาจจะไม่มีอย่างนี้ก็ได้ แม้ชีวิตก็ไม่รู้ว่าจะรักษาไว้ได้สักเท่าไหร่ ถ้าไม่ได้ห่มผ้ากาสาวพัสนะ ไม่รู้ว่าอายุจะถึงสามสิบปีไหม ไม่รู้ว่าชีวิตนี้จะมีใครไหว้ไหมหรือชีวิตนี้ใครจะยิ้มหาบ้างไหมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน นะเพราะนั้นก็ เป็นบุญที่ได้มีโอกาสได้เข้ามาห่มผ้ากาสาวพัส อีกหลายๆเรื่องที่พอสนเท่อยู่ในใจเหมือนกันว่า ชีวิตนี้มาอยู่จุดนี้ได้อย่างไรก็เพราะความอดทนทั้งนั้น จากอยู่บวชมาก็คิดจะบวชสักเดือนเดียวกับอุปัชฌาย์ เนี่ยท่านสอนเราก็ไม่รู้เรื่องแต่เราต้องทำตามเพราะท่านต้องมีกลอุบายอะไรสักอย่าง พอคบกับต่ออีก ต่อวีซ่าสักห้าปีเพราะมันสงสัยอยู่ ถ้าไม่รู้เรื่องจะสึกก็ทำไปธุดงค์ออกธุดงค์จน ก็ไม่ไม่รู้จะพูดคุยยังไงหรอก จนก็อยู่ในป่ากับเพื่อนที่รักกันสนิทกันเคยฉัน กล้วยเครือเดียวกันหวีเดียวกันเคยฉันโยกกล้วยด้วยกันเคย ต่างคนต่างกวนนอนต้นไม้ต้นเดียวกันคนละกิ่งอย่างเงี้ย นะ ต้องมาเสียชีวิตในป่า ก็ยังต้องดูแลกันจนเปื่อยจนเน่านะจึงต้องเผา จงให้กำลังใจถึงลมสุดท้าย แล้วก็นั่งดูจนสังขารมันเปื่อยเน่าไปแล้วก็เอา หน้าที่ก็คือหน้าที่คือเผา แต่เรายังจะไม่รู้ว่าชีวิตนี้จะรอดไปอยู่ที่หนึ่งที่ใดหรือเป็นอาหารของสัตว์ใด นะ ก็ผ่าน นะ การประพฤติปฏิบัติก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็หลายรูป ที่ต้องศึกษาขณะที่เป็นพระเจเลของสมเด็จสังฆราชองค์ที่แล้ว ต้องศึกษาทุกสำนักเพื่อให้ได้เข้าใจว่า สำนักไหนอย่างไรเข้าใจว่าพระภิกษุสงฆ์ที่พบปะในธรรมตัวนอกเรื่องคุณปฏิบัติมาสายไหนถามเรื่องอะไรคุณต้องตอบได้ในเรื่องสภาวะอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าอยู่ๆผมปฏิบัติสายหลวงปู่มั่นนะแล้วอย่างนี้หลวงปู่มั่นท่านไม่ได้สอนอย่างนี้นะท่าน หลวงปู่มหาบัวไม่ได้สอนอย่างนี้นะท่านถามธรรมวินัยต้องตอบให้ได้หน่อย ไม่ใช่จะมาโมเม ว่าผมมาจากสายหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฝั้นอย่างนี้ อาการมันไม่ได้ ท่านจะมาหลอกลวงทำไม นะอย่างนี้ ท่านปฏิบัติสายฤทธิ์มาฤทธิ์ก็เป็นอย่างนี้เหรอ ก็ต้องตอบได้ นะเพราะนั้นอาตมาเองก็ พอรู้บ้างนิดหน่อยสำหรับพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายปฏิบัติหลายๆสาย เมื่อครั้งเดินธุดงค์กับอาจารย์ยันตา พุทโธภาวนา ก็ก็ไปศึกษาสภาวะพอสมควร ในส่วนที่เป็นหมู่เป็นคณะส่วนที่เดี่ยวหรือคู่นี่ก็ ผ่านๆพม่าเขมรลาว ถ้าไปทุกที่ก็ไปสร้างสัญลักษณ์ไว้เสมอ ไปสร้างวัดอยู่ที่วังเวียนเมืองลาวที่หนึ่ง ไปสร้างอยู่ที่พม่า ฝั่งแม่น้ำสะโตงอีกที่หนึ่ง ในเมืองไทยนี่ก็สี่ที่ แล้วนู่นอัมสเตอร์ดัมเนเธอร์แลนด์ก็ เมื่อไปแล้วก็เอา มันน่าจะมีจุดจุดหนึ่งที่ต้องยืน ไม่ใช่ไปแทรกเขายืน หรือไปแทรกเขานั่งหรือไปแทรกเขานอนนั่นคือนิสัยหลวงพ่อ จะสังเกตวัดที่หลวงพ่อสร้างไม่เคยไปอยู่วัดเก่าของใครเลย หลวงพ่อน้อยก็จากสำนักสงฆ์ที่พักสงฆ์มาเป็นวัด เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมที่นั่นก็สร้างมา ที่นี่ก็ จากที่เป็นที่พักสงฆ์มาเป็นวัดเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมก็ลุยมายี่สิบกว่าปีเหมือนกัน ที่กวานก็เป็นไร่อ้อยเหมือนกัน ถ้าคนอย่างนี้ไปอยู่ที่ใครไม่ได้หรอก ไปซ้ำรอยใครไม่ได้หรอก นะเป็นขาขาลุย นะเป็นขาลุยพูดกันอย่างนั้นดีกว่าเนาะ นะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็สำเร็จด้วยใจ นะสู้เถิดอย่าถอยอย่างดีก็แค่ตาย นะ ใช้สโลแกนที่ว่า อดทนอดกลั้นมุ่งมั่นแล้วก็รอคอยทำวันนี้ดี ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเครื่องทดสอบ ก็แค่นี้แค่นี้อย่างแค่นี้ถ้าแค่นั้นแค่นั้นแล้วจะแค่ไหน นะ ก็ต้องอดสิเพราะมันเคยลำบากมาแล้วไม่อดไม่ได้